เดือนนี้ชาววันอังคารเตรียมตัวเฮได้เลย แต่ต้องระมัดระวังห้ามทำสิ่งนี้อย่างเด็ดขาด ช่วงกลางเดือนนี้การเงินของคุณมีโอกาสพุ่งแรงมาก อาจจะได้จากการงานพิเศษ ธุรกิจที่ทำอยู่ หรือแม้แต่โชคลาภแบบไม่คาดคิด คนที่เกิดในวันอังคารมีโอกาสสูง อะไรก็จะเป็นไปได้ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีกำลังเสริมพลังให้กับคนที่เกิดในวันอังคาร การเงินของคุณ ถ้าหากคุณรอลุ้นอะไรบางอย่างอยู่นั้น นี่อาจจะเป็นจังหวะโอกาสที่ดีสำหรับโชคลาภของคนที่เกิดในวันนี้ ใครที่รู้สึกว่าเดือนที่แล้วติดขัด ลองสังเกตดูนะครับ เดือนนี้มีโอกาสที่จะสำเร็จผลและราบรื่นไปได้ด้วยดี ไม่ว่าจะเป็นการเงินและการงานของคนที่เกิดในวันอังคาร แม้นโชคลาภจะมา แต่สิ่งที่ควรระมัดระวังของคุณ คือเรื่องการตัดสินใจเกี่ยวกับเงิน เตือนว่าการใช้จ่ายเงินที่ผิดวิธีอาจจะทำให้เสียโอกาส เช่น ถ้าได้เงินมาแล้วให้รีบวางแผนแบบดีๆ อย่าใช้จ่ายแบบไม่คิด เพราะมีโอกาสเสียไปแบบง่ายๆ โดยเฉพาะการลงทุนที่ไม่ได้ศึกษามาก่อน จึงควรหลีกเลี่ยง เพราะจะนำมาซึ่งการทำให้เสียทรัพย์สิน ดาวเสาร์ส่งผลต่อเรื่องหนี้สิน ดังนั้นหากใครคิดจะกู้ยืม หรือให้คนอื่นยืมเงินในช่วงนี้ ต้องคิดให้ดีสำหรับคนที่เกิดในวันอังคาร เพราะหากคุณคิดไม่ดีแล้ว ทรัพย์สินที่คุณมีอาจจะเสียไปโดยที่ไม่รู้ตัว โชคลาภเข้ามา แต่ทรัพย์สินจะอยู่กับคุณได้ไม่นาน เคล็ดลับในการเสริมโชคลาภของคนที่เกิดในวันอังคารเดือนนี้ บอกได้เลยว่า ใครที่ต้องการดึงดูดโชคลาภเพิ่มขึ้นในเดือนนี้ ลองทำบุญหรือสวดมนต์เสริมดวง ถ้าหากคุณคิดจะลงทุนอะไรใหม่ๆ ให้คิดให้รอบคอบ โดยเฉพาะเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการช่วยให้เสริมดวง เช่น การปรับฮวงจุ้ยในที่ทำงานหรือที่บ้าน ใช้สีที่ถูกโฉลก หรือการทำกิจกรรมเพื่อเพิ่มพลังให้กับตัวเอง เช่นการนั่งสมาธิ พูดถึงการทำที่สามารถสร้างโชคลาภให้เกิดขึ้นได้ เช่นการสร้างความสมดุลในชีวิต การดูแลตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจ ช่วยเสริมพลังงานบวกให้กับชีวิตของคุณในเดือนนี้ คุณอาจจะไปทำบุญเสริมดวง หรือไหว้พระสวดมนต์ในสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ บริจาคปัจจัย ช่วยเหลือคนยากไร้ ไถ่ถอนชีวิตสัตว์ที่กำลังตกทุกข์ลำบาก เพื่อเสริมดวงสร้างโชคลาภให้กับตัวเอง เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนดี ปีดีของคนที่เกิดในวันอังคาร ขอให้ทุกๆคนเปิดใจรับโชคลาภที่จะเข้ามาในชีวิตและครอบครัว แต่ต้องระมัดระวังในการใช้จ่าย ให้ใช้จ่ายอย่างมีสติ ไม่หลงไหลกับการใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือย หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงและไม่ได้ศึกษารอบคอบ หรือคำแนะนำชักชวนให้ค้าขายทำธุรกิจที่อาจจะนำมาซึ่งการสูญเสียทรัพย์สมบัติของคุณ สุดท้ายขอฝากไว้การตัดสินใจในช่วงนี้ จะส่งผลถึงชีวิตของคุณในระยะยาวหรือไม่ ถ้าคุณทำตามคำแนะนำโชคลาภจะตามมาอย่างแน่นอน หากฟังจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของพวกเรา โชคดี เฮงๆ รวยๆ กันทุกคนนะครับทุกท่าน